สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคุณตั้มอินดี้นะครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนนะครับมากินข้าวยำปลาทูนะครับนี่ข้าวยำปลาทูของเรานะครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าวันนี้หิวมากอีกแล้ว บีบมะนาวหน่อย นี่นะครับ กินแบบนี้คิดถึงสมัยเด็กๆเลยอะ ที่แบบว่าเอาปลาทูมาคลุกกับน้ำปลา อารมณ์นั้นเลยอะ กินแบบนี้คิดถึงสมัยเด็กๆเลยอะ ที่แบบว่าเอาปลาทูมาคลุกกับน้ำปลา อารมณ์นั้นเลยอ่ะ เด็ดมาก ฟินเฟอร์ <laughs> ฟินอีกแล้ววันนี้อร่อยมาก อิ่มมาก เอาละครับข้าวยำปลาทูของเรานะครับหมดไปแล้วนะครับนี่ อุ้ยเลื่อน <laughs> เอาละครับวันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องคุณตั้มอินดี้ด้วยนะครับวันนี้ช่องคุณตั้มอินดี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ